สักที
<laughs>
ทีเอสเลย
ใครว่าบอล
โอเคโอเค
ไอไอฟิวไอฟิวไอฟิวประเทศเทสผู้หญิงในในผู้หญิงเข้าแขนเว้ย
หน้าตาเป็นไง
สุดยอด
อย่างหมาอี
ไอ้เวทัศน์มึงเห็นเหรอ
ไม่กูตอนนั้นกูมาทันไง
เออมันอยู่ด้วยแต่ว่ามันไม่เห็นเฟซ
อีซัมดอง
มันเห็นมันอื่น
เฮ้ยเล่นช้าๆนะ
กูเห็นกูมาที่หลังมาที่หลังแล้วมัน
เล่นช้าๆเล่นช้าๆเล่นเซตดีกว่า
ไอวิวชอบสเปคนะ
ไอแชร์น่าจะเข้า A บอกเดี๋ยวกูปาปาส่งให้สวยฟิวเอ้ย
มาแล้ว
ไปเลยปะปานะ
อุ้ย
ที่ไหนบอล
ตามกูหน่อยเจ็บแล้วมันซากแล้ว
เอ้ยโดนระเบิดบันไดบันไดโดนระเบิดบันไดเอโดนระเบิด
Chain headshot.
เฮ้ยทำไมกูได้ยินเสียงแดกเลือดอ่ะเฮ้ยอยู่กลางตัวนึงเฮ้ยมันมันแดกเลือดไอ้เหี้ย
อะไรนะมันแดกเลือดโอเค
เป็นเหรอเป็นเหรอ
ก่อนบอกบอกมันก่อนใจเย็น
Bomb has been planted.
ไอ้บอล
เดือดจริงปะเนี่ย
กูเห็นเลยมีคลิปด้วยกูมีคลิปด้วย
เพื่อนเข้าใจทุกอย่างที่มึงพูดแล้ว
ในเอในเอในเอตัวท้าย
สารต่อจิตนาเลยเข้าใจที่มึงพูด
แล้วยาแล้ว
เอตัวท้ายดึงดึงดึงเออ
มันจะมันจะอย่าโดนสีไฟ
มันบอกขอโทษแล้วไอแชนมันบอกขอโทษใจเย็นเพื่อน
Mission success.
ไอแชนมันใจร้อนจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยเปิดไปยังน่ะ
เรียบร้อยแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไอแชนมันขอโทษ
ถ้าเล่นเอสซีนาน
ไปตะวันไป
อยากโชว์ด้วยไม่ใช่เฮียอะไร
ถ้าจะเข้าเอบอกกูปาให้
เฮ้ยบีมันปล่อยเลยนี่ว่า
อ่ะกูก็วางดิวางเรียกดิ
ได้ออนกูวาง
เฮ้ย
ตะวันตะวัน
ซ้าย
เฮียวะ
ไอ้วันยาวไอ้ยาว
สไนสไนอยู่อยู่บ้านมัน
ชิบหายยิงไม่โดนเลยไอ้สัส
ดันดันกันดันนี้ดัน
เข้าบีฟังกูเข้าบีบีไว
เฮ้ยใคร
เข้าบี
Okay, let's go.
กูกูไป
ไอ้เหี้ยแชนเล่นซองเหรอ
เออ
อุ้ยเหี้ย
ในบอมในบอมในบอมระเบิดบ้านมันบ้านมัน
วางนะ
เออวางไว้วางไว้
มันอยู่บ้านมันมันอยู่บ้านมัน
Bomb has been planted.
เจ็บ
กูดูบ้านเราให้กูดูบ้านเราให้บ้านมันมีนะเมื่อกี้ล่าสุด
เออกูดักอยู่กูดักอยู่
กลางกลาง
Headshot.
บ้านเราตายบ้านเราตาย
มามาแล้ว
กลาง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 ออกตลาด
โอ้
โอ้โหทำไมกูต้องตายตายหลังไอ้แม่
ตาย
บ้านมันบ้านมัน
Chain headshot.
น้อยแม่นะ
ไม่สน
เนียนมากมั้งไอ้เหี้ยเด็กเลย
คือมันได้รู้
เอไว้เปล่าเอไว้เปล่า
ประเด็นได้หมดอ่ะกูมี
ปาให้กูปาให้กูปา ปาให้ไปเลยไปเลยวิ่งเลย
ไม่ไป
กูปาแล้วกูปาแล้วกูปาแล้ว
ดูดูหลังให้ดูหลังให้
วิ่งอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดกูพูดแค่นี้วิ่งอย่าหยุด
วางวางวาง
Bomb has been planted.
เดี๋ยวเพื่อน
ตายไอ้เหี้ยตาย
เฮ้ยอย่าไป
เฮ้ยสไนขึ้นมา
โอ้โห
สไนวะ
เหี้ยไปตายหมดเลย
อะไรวะอะไรเหี้ย
กลางกลาง
เอาลูกซองมาในกลาง
สวย
แต่ตัวนี้แรงเอ้ยสไนตัวนี้เป็นสไนที่รู้สึกว่ามันแรงนะกูก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ
กลางกลางตัว
ไม่ได้บูสองนะ
กลางตัวท้าย
Headshot.
แม่โคตรโหด ย่อ
บอสโดน
กลางไวกลางไว
กลางไว้แบบระเบิดยัดเลย
ปลาควันปลาควันลงตลาดเปล่า
Okay, let's go.
เดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูดูบีไว้ให้ดูดูบีไว้ให้
กูเป็นคนวางแผนเท่านั้น
ปลาควันให้หน่อยปลาควันให้หน่อย โอ้โหเล็งรอเลยไอ้เวร กลางมาเล่นสามตัว
เฮ้ยเหี้ยแขนเข้ามาบีแล้ว
โอ้
ไอ้เฮียนี่ก็ยังรู้เลยยังแสนรู้อ่ะ
Bomb has been planted.
โอ้โห
วางเลยเหรอ
ยิงยาก
ตลาด
สองตัว
มา
เออดิ
กูไม่น่า
เออเออ
บ้านเราบ้านเรา
ระเบิด
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียหมดสมั้งอย่างเงี้ยหมดสมั้ง โอ้ยเจ็บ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 โอ้โหหมดตี
ฮะ
หมดตีไอ้เฮียกูบอกเลยมาไงไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
Okay, let's go.
ไอ้แค่ที่ว่าขอโทษดิ
ขอโทษเออพิมพ์ขอโทษพิมพ์ขอโทษขอโทษดิขอโทษขอโทษแล้วก็เปลี่ยนขอโทษแล้วก็เปลี่ยน <laughs> ขอโทษเออ
ตาย
สองวันไปเลยวันได้ปะ
ได้ได้ได้มาดิมาดิ
เดี๋ยวกูดูหลังให้เพื่อน
มาได้นะเพื่อนมาได้นะ โอ้
เดี๋ยวเจอซอมบี้
กลางกลางอยู่กลางอยู่กลาง
อุ้ยหลังออกหลังมาหลังมาบ้านบ้านมา
Double kill.
เราบ้านอยู่เราบ้านอยู่
ไม่ไม่ไม่เล่นเลยกูอยู่
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ไอ้ยี่คนตาย
แล้วทำไมกูไม่วางวะ
เอ้าไอ้เหี้ย พี่ถามตัวเองเนี่ยนะทำไมกูไม่วางวะ
Bomb has been planted.
ขึ้นมา มา
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้ เอ็ม เอส บี เอส ตัวเนี้ย น่าจะลงตลาด
เฮ้ยจะฟันซะหน่อยเฮ้ย
Red team win.
เลท
เดี๋ยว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 
สมช่วยเอาในนาเรานะ
เจ็ดศูนย์นะครับน้อง
เข้าใจคำว่าคนวางแผนปะ
ๆเจ็ดศูนย์นะครับน้องๆ คือแบบยิงไม่ปานนีเลยอะ
เฮ้ยไอแชนมันกลัวมันน่าจะของเกียนเยอะแหละมันน่าเข้าคลังแสงเนี่ย
หายกันเออโอเคนะโอเคนะ
เช็คของเช็คของหน่อย
ถ้ามีถ้ามีโป่งนะบอกเลย
โอเคโอเคอันนี้คุยกันรู้เรื่อง อันนี้อันนี้คุยกันรู้เรื่อง โอเคคุยรู้เรื่องนะจบนะ
กี่ตัววะ L ไอที่มึงเหลือที่สองคน
ฮะ
มันเหลือกี่ตัววะทีมมันห้าวะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดู
รู้สึกดีหน่อยที่เจอแคนคุยรู้เรื่องเนี่ย
เอาไง
ไม่ใช่มาปาโป่งมานะไอ้สัส
อ้าว มันไม่ได้ถือระเบิดให้ดูนี่ ใช่ไหมส่องตัวไม่ได้ถือระเบิดให้ดู
เออ
เดี๋ยวกูส่องให้ส่องให้
ไม่ต้องส่องหรอกเกียนมาก็ใส่เลย
เกียนมาก็ออกห้องเลย
แต่
ออก
เขาดูรู้เรื่องดีแค่นี้
เปลี่ยนเลยบอกเลย
โอเคเลย
โอ้มาเก็บวุฒิศัตรูมาด้วย
มันเหลือลูกซอง
นี่คือนี่คือหน้าหน้าทึ่งใช่ไหมเกี่ยวกับศัตรูน่ะ
อ่ากูแค่อ่านเฉย
แต่อ๋อ
บอล
ฮะ
กูยังหาไม่หายเลยเฮีย
ทำไม
พวกชาร์จกูอย่างเดียวเลยเฮีย
มึงใส่หัวกระสุนมาบ้างปะเนี่ย
รอคุยเลยนะกูไม่สนแล้ว
<laughs> เข้ามั่งมั่งมั่ง
หมดเซตอะเฮียมาหมด
วันนั้นอะ
กูไม่ได้เอา เอส ซี มาเล็งนะใครเล่นปืนไกลมั้งวะ
วันนั้นกูเล่นกับ
ขอไอ้สัตว์
ก็ขอมีลูกโป่งมีธนูมีบาเลต
กูก็อยู่
สอง
ไอ
ไอ้แคน
ไอ ไอฟิวที่เราที่เราแว้นด้วยแคนนั้นอ่ะ
ที่มันเกลียด
เอ้ยแค่เด็กเฮียนั่นอะแม่งธนูมายิงเข่าไอ้สัตว์ เออก็ขอแม่งจะบ้า
Okay, let's go.
โคตรเอ๋ย เข้าบีได้ไหม
เฮ้ยใครดูกลางอะไอฟิวดูกลางปะ
โอเคครับดูอยู่
ซ้าย
บีหมดเลยเหรอ
ตัวมีตัว
บีหมดยัง
สี่ตัว เอาตะวันอะไรมึง
แอลไปแอลไปกูแอล
บีหมดยังเนี่ย
ไปดีหมดเลย
เฮ้ย แอลคนหารไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยบ้านเจ็บบ้านเจ็บบ้านเจ็บ
โอ้มึงก็ไม่ยิงเหมือนน้องสไนบอลสไนเห็นไหมหน้าหน้ารถน่ะ
ทนายตายแล้ว
เห็นมึงเห็นเอฟโฟเนี่ยส่งเอฟโฟเอฟซีอ่ะ
อยู่นี่
อยู่บีเหรอ
ชิบหายแล้ว
สองตัว
เออสวย
กูเกือบตายส้นตีน บอลกูเจ็บ
อยู่วี
ปาเบิร์ดบีให้ ปาเบิร์ดบอลให้ ไปบีดิมึงก็ไปบีดิ
กูไม่ชิน
ไอ้บอลกูเจ็บนะ
มันจะอยู่บ้านเนาะตัวนี้ใช่ไหม
กูเสี่ยวกูยิงไม่โดนไงกูบอกว่ามึงเจ็บกูยิ่งเสี่ยวใหญ่
Bomb has been planted.
หาตัวก่อนหาตัวให้เจอดิในบอมเหรอหาตัวดิ
รอรอบอลบอลนี่รอ
เสียงไม่มา
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วก็มา
แล้วใครพูดวางบี
เออ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
อ้าวจะแจ้งแผนยังไง
อยู่ในห้อง
อยู่ในห้อง
เคาน์เตอร์สวย
ไอ้กูไปเปิดให้เสือกเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตายอีกแล้ว
Bomb defused.
ฟิวไม่อยู่กูอ่ะ
จัดว่าเท่นะแบบยิงตาย
Mission success.
กูมีลายประเทศไทย
All right, let's move out.
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ผมอยู่ที่เดิมแล้ว
บอกแล้วจะเข้าบียากหน่อย
วางระเบิดยัง
เฮ้ยมันยิงไม่โดนได้ไงวะโคตรที่อ่ะยิงไม่โดนเลย
แอลอยู่ไหนแอลแอล
กูอยู่กับมึงเนี่ย
กรรมการ
เอไกมี
กูไปดูกลางเองกูไปดูกลางก็ได้มากูดูเองกูดูเอง
บอลดูเองดิ
เอาให้แอลดูไปให้แอลดูไปดูเองไอ้ดูกลาง
ตัวบีสามบีสี่ตัวบีสี่ตัวบีสี่ตัวบีสี่
หน้ากลางหน้ากลางมาระวังกลางเข้านะ
ตัวบี
โยบีนะเฮ้ย
เฮ้ยเอไกเอไกมีเอไกมี
ตัวบีสี่ตัว
โยกบีครับโยกบีครับ
โทษทีโทษที
ไม่ไม่มันโอเคแล้วมันมันกลับมันกลับ
มันเจ็บอยู่นั่นน่ะกลางอ่ะ
Headshot.
แจ๋ว
กลางเจ็บอยู่เหลือมาครึ่งหลอด
นี่
ไปลงลงตลาดตลาดตลาดไอบอลตลาด
เออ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 กูเองกูเองอยู่กูอยู่กู
Chain headshot.
ไม่เสียแรงที่สุด
เฮ้ยตู้ตู้รถอ่ะหารถถัง
โอ้ยอยู่บีสองตัวลูดไม่โดน
โยกคนหนึ่งเด็กเหี้ย
ไปซ้ายซ้ายเพื่อนปะวะไม่ใช่เพื่อนอ่ะอยู่ซ้ายไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอ้า
เจอเจอแอลมึงเชื่อกูเจอในห้องตัวหนึ่ง
รีบวิ่งเพราะหลังกำลังมารีบวิ่งวางอยู่
เออ
กลับยิงหลังเข้าเอ
ไอ้เชี่ยน่าจะรอวางเสร็จนะจริงแล้วกู
ที่ชอบทำมันนะมียาดีฟิวนะ
เออ
เอ
ขวาปะ
เวลาเวลาบังคับวางเอเวลาบังคับวางเอ
มึงส่องเลยมึงส่องเลย
ฟิวฟิววางแผนนี่
Bomb has been planted.
วางบี
เวลาบังคับวางเอ
ฟิววางแผนนี่
แอลคน
เอาไงดี
วางแผนให้กูวางแผนใช่ไหม
เออ
อย่าปาอย่าปาเลยมันรู้
เอาแผน
โคตรเข้าขวาเลย
พวดเลยมึงต้องพวดมึงมีคิดอะ
ม้วนหน้าไปม้วนหน้าไป
นี่ไง
ถือปืนโบ๊ะเฮ้ย
เจ็บแล้วบอกแล้วยิงแล้วเจ็บ
Holy shit มันต้องอย่างนี้ดิ
ฮะ
มึงหลอดอ่ะ
ซึ่งว่า
Bomb defused.
หรอ
เขาบอกแต่กูจะตายแรกๆ
Mission success.
เมื่อกี้มันวางระเบิดทันปะวะ
ทัน
วางทัน
Okay, let's go.
ต้องสี่สิบเอ็ด
กูต้องกูต้อง
ไม่ทัน
open เหมือนก่อนอะไรใช่ไหม
B สอง A สองกลางสอง
เฮ้ยใครดูกลางไอ้สัตว์
ไอบอลไม่เหรอไอบอลไม่ได้ดูกลางเหรอ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิด
ระเบิดเอโดนหนักเลย
มีมีมี
มันโดน
มันจะระเบิดใส่กู
กูโลไม่เองกูรู้ไม่เองตาย
Headshot.
ไอ้เหี้ยยิงได้ไงวะเนี่ย
สวยนะสวยใช่ละ
เข้ายังเข้ายัง
สวยละนะ
กูเนียนซ้ายนะ
เดี๋ยวมึงทำอะไรเรื่องของมึง
ไอไอไอเอลออกมาเอลออกมา
Chain headshot.
สวย
กูเลยถูกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยต้องมาสองทางพร้อมกันมึงก็
เอลดิเออ
มาลูกพี่ขอบคุณ
อย่างชอบ
ไม่ต้อง
หัวหน้าหัวหน้าสั่งงานดิหัวหน้าสั่งงานดิ
ไปไป A สอง B สอง
โอเคสั่งครับสั่งครับ
เฮ้ยเฮียเอวีเอลเอเร็วเอเร็ว
Headshot.
เฮ้ยเหี้ยกูเหลือสิบหกพ่อมึงตาย
เข้ามาแล้วโห
บีไวยัง
ที่เข้าเข้า
บีเข้าแล้วเพื่อนบีเข้าบีเข้าบีเข้าแล้ว
บีบีเข้าตัวหนึ่งบีเข้าตัวหนึ่ง
ใน site ใน site ใน site
ตัวตลาดอยู่ตัว
บนหัวมึงไอฟิวหันขวาเจอ
มันมันไอ้บอลมันเป็นระเบิด
Bomb has been planted.
ระเบิดมั่วกูเก่งปะ
สนใจเลือดตอนที่ว่าเราเราต้องสอง
สองตัวตรงตรงตรง
ไปไปไป
ตรงล่วงขวาลงขวาตัวหนึ่งไอ้บอล
โอเคโอเคอยู่อยู่ตลาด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 เฮ้ยยิงไม่โดน what the fuck
หมดแล้วไอ้ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง
เหี้ยโคตรพลาดเลยมาแล้วมาแล้วขึ้นไปยิง
พ่อตายสัตว์
ไอ้เหี้ยกูพลาดเองแหละขอโทษขอโทษ
ร้อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ร้อย
Mission fail. Okay, let's go.
ไอ้ยังมันชอบเข้าบีว่ะ
เนี่ยมันชอบถมบีเว้ยแล้วก็ระเบิดสูตรไปที
แอลกูจะดูแอลแอลมึงดูระเบิดกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
เออ
แอลแอลดูระเบิดกูแอลปายืนตรงนี้ปาไปตรงนี้โดดปา
มันมันลงผ่านใช่ไหม
ไม่มี
เจ็บไอ้ฟิวยิงไม่ตายเออ
ไม่ไม่หมายถึงว่าตรง
ทำไมส่งสูตรไม่อยู่ช่วยกูมัวแต่พิมพ์ไอ้เหี้ยสัตว์
เฮ้ยกูบอกเลยทีม
โอเพ่นหมดก่อน
ทีมมันเจ็บทั้งทีม มันเจ็บทั้งทีม
กูเนียนขวานะ
โดนระเบิดโดนระเบิดสุดกูด้วย
โอ้มึงไม่เอาปืนไหมกูเล่นเลยไหมฮะเออ
ไม่ช่วยกู
อยู่ไหนอยู่ไหน
โค้งโค้งบีเจอบอล
ไม่ช่วยกูไอ้เหี้ยฟิวมัวแต่พิมพ์
ขอโทษ
ตอนแรกกูจะฟันแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตะวันไปตายกูไม่ฟันแล้ว
เหี้ยฟิวจัดกูเลย
Okay, let's go.
หมดก่อนมึงแม่งเก๋เหี้ย
แต่ว่าแอลดูแอลดูแอล แอลดูเพื่อนรัก
โอ้
Headshot.
เปิดเนี่ย
Chain headshot.
อ๋อไอ้เหี้ย
บอลเจ๋อ
Chain headshot.
โอ้โหลั่นสุด
พอกูปิดหมดก่อนแล้วก็
Blue team win.
ไปเหี้ย
เดี๋ยวก่อน